ดีครับพี่ๆเพื่อนวันนี้นะฮะก็มาแกะ Realme 14 5G สีดำนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆนะฮะช่อง Bank Channel นะครับผม เช่นเคยครับในกล่องนี้ก็เป็นตัวเคสเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวค่อยดูเนาะ เปิดมาก็เจอน้องก่อนเลยนะสีดำนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะ ให้ดูอุปกรณ์สายชาร์จก่อนนะครับชาร์จไว 45 วัตต์เนาะ Type C นะครับ
เดี๋ยวขอโทษนะครับ
ครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวสายนะครับก็เป็น USB Type C นั่นเอง ครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกันก่อนเลยสีดำนะครับเพราะก่อนหน้านี้แกะสี silver ให้ดูแล้ว สีดำเป็นสีดำไทเทเนียมนั่นเองนะฮะ ออกแบบดีไซน์ รู้สึกว่าเส้นจะเป็นเส้นตรงนั่นเองนะครับนะฮะ เป็นเส้นตรงนะครับผม นะครับข้างๆก็เป็นตัวปุ่ม power เนาะเร่งเสียงลดเสียงนะครับ นะฮะเป็นหลักกล้องหลังก็50 ล้านนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องด้วยกันเลยนะครับลำโพง2ตัวเนาะไม่พูดเยอะบนล่างนะครับสเปครีวิวไปแล้วนะครับ ใช้ชิป Snapdragon 6 Gen 4 ตัวแรกของโลกนะครับแบต 6,000 มิลลิแอมป์นะกันน้ำกันฝุ่น IP69 นะครับ หน้าจอ 120 Hz นะครับข้างหลังก็เป็นตัว LED flash นั่นเอง นะฮะรันอยู่บนตัว OS ของทาง Realme UI 6.0 Android 15 เลยทีเดียว นะครับตัวนี้มี2ความจุเนาะ256 และ 512 นะเพื่อน นะครับวันนี้เอามาฝากกันสีดำไทเทเนียมนั่นเองนะฮะแล้วมีในเรื่องของตัวไฟออโรราด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเปิดเครื่องสักครู่เนาะ ไอ้นี้ก็อย่างที่บอกแหละเป็นตัวเคสครับไม่มีอะไรมากเนาะ เป็นเคสใส่ให้ ที่ทาง Realme เขาแถมมาให้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันสีอะไรอ๋อขออภัยไม่ใช่ใสนะครับเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมครับจะเป็นสีขออภัยนะฮะ ถ้าเป็นไทเทเนียมจะเป็นสีใสอันนี้เป็นสีดำนะครับผมเพิ่งเห็นเนาะ นี่นะฮะ มีสกรีนโลโก้ Realme ด้วยนะครับ นะครับเนี่ย นะครับเป็นสีดำเนาะสวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต run เครื่องนิดหนึ่ง นะครับ run ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะอาจจะช้านิดหนึ่งนะเพื่อน ต้องขออภัยเนาะ ถ้าเข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ นะฮะเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปเนาะท่านไหนที่กำลังหาสมาร์ทโฟนนะฮะใช้ในช่วงสงกรานต์กันน้ำกันฝุ่นเล่นเกมนะฮะ ตัวนี้การันตีแน่นอนใช้ชิปตัวของ Snapdragon นะครับ ไหลลื่นแน่นอนเนาะแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ลำโพงคู่ด้วยนะฮะตัวนี้มีในเรื่องของตัว AI มีในเรื่องของตัว boost เสียงด้วย นะฮะมาแล้วฮะจอ AMOLED สวยแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวไส้ในนิดนึง นี่นะฮะรันอยู่บน Realme UI 6.0 ชิปเป็นตัว Snapdragon 6 Gen 4 แบต 6,000 มิลลิแอมป์ แล้วก็พัดแรมในตัวได้นะครับ นะฮะ Android ก็เวอร์ชัน15 นะครับตอนนี้ เห็นไหมฮะ เวอร์ชัน15 เห็นไหมฮะ นะครับผม refresh rate หน้าจอ 120 Hz เลยนะครับเราปรับได้เนาะ นะครับ นะใช้งานลื่นๆเลยนะครับนี่สบายๆอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาฝากเป็นสีดำนะครับแหมเคสก็เป็นสีดำเนาะแต่ถ้าเป็นตัวสี silver จะเป็นเคสใสนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ผมด้วย แล้วก็เจอคลิปหน้าครับ